ดู วี ไอ พี ผม อย่างเงี้ยต้องผมผมก็ต้องจับดูเนื้อตัว เนื้อเต็ม
ไม่หนัก ใช้ได้
นี่อย่างเงี้ยเนื้อเนื้อดีนะ นี่ วี ไอ พี ผมเนี่ย มีอย่างนี้มันก็ยังตัดผมทิ้งไม่ได้นะ ถ้าเขายังต้องสภาพ ยังไม่ยังไม่ตึงยังไม่เปรี้ยก็เดี๋ยวว่า
ครับ
ตรงเกตมันก็ยังอยู่นะ แต่ก็ก็ ปล่อยสามแล้วปล่อยไปทีละ ตัวอะไรก็ได้แล้วแต่ไม่เอา ย้อยปล่อยย้อยปล่อยก็ได้ นกมันรู้ปล่อยปุ๊บมันก็พุ่ง
ไปเลย
เจ้าดีเลย บางคนมันไม่เข้าใจนะเพราะว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการ
เดี๋ยวยังไม่เมื่อกี้ยังไม่ออกอาวุธเลยใช่ไหม
บิ๊ก บิ๊กรู้จักโคตานุยป่ะ ไปสั่งเลยก็ได้อ่ะ ไปสั่งเลยเดี๋ยวเข้าไปอยากกินเลยสั่งเลย ฮะ เหรอ เด็กเด็กที่เขาสอนกัน
ปล่อยข้างใช่ไหม
ได้ปล่อยข้าง
เดี๋ยวได้ได้ตั้งกล้องถูก
ปล่อยหลังก็ได้ ได้หมด ถ้าปล่อยหลังก็ปล่อยทยอยที่นั้นจะปล่อยกี่ตัวก็ได้
มันจะได้ตั้งกล้องถูกไหมอะไร
ปล่อยหลังก็ได้มั้งง่าย
อ่าปล่อยหลังเดี๋ยวปรับกล้องใหม่
ไม่ปล่อยข้าง
ครับที่เห็นปล่อยอยู่นี่คือ เอ่อ พวก วี ไอ พี นะครับ พวกนี้พวก วี ไอ พี พวกตัวเล่นตัวอะไรต่างๆนี่ก็อยู่ในชุด ชุดนี้ กินน้ำพิเศษหน่อยใช่ไหม กินน้ำพิเศษอ่ะ
ไม่ใช่ วี ไอ พี ก็ธรรมดานะกงอินเตอร์ได้
เออ
ธรรมดา
ตอนในเครื่องบินนี่เขาเรียกว่า อะไรอ่ะ first class
มันมันมันพูดยากกงอินเตอร์ถ้าเกิดมันก็ธรรมดานะถ้าเป็น วี ไอพี
อืม
เป็นอะไรคนมันก็ต้อง
ต้องดูแลพิเศษหน่อยนกตัวเล่นมันธรรมดาอยู่แล้ว
ดูแลเขาหน่อยก็รู้อะ ไปว่าเขาก็ไม่ได้ใช่ป่ะ
อืม
ก็ต้องธรรมดา ตัวไหนจริง ตัววี
นี่ให้กินอะไรเป๊ปซี่เหรอนะเปล่า
ตัว วี ไอ พี มันก็ธรรมดา
นะครับ
ไปไหนแล้วไม่รู้ ไปไหนแล้วไม่รู้
อ้าว
ดูมันหัว
โชว์หน่อย
เฮ้ยหมาเฮ้ยเดี๋ยวแม่งมันกระโดดฟ้า โอ้โห
เคยเจอมาแล้วใช่ไหม
เคยแล้ว
<laughs> จำได้ป่ะ
แม่
ที่ไปปล่อยอะไรที่ที่บ้านแหลมใช่ไหม
อ่าอ่า
แม่กระโดดฟาด
ปั๊บ
มับติดเลย
มันไม่เป็นไรมัน
แต่ดีที่มันปล่อย
ดีที่มันปล่อยไล่กัน
อืม อ่าพวกไปดักข้างหน้าเลย
ไปไหนแล้ว
นะครับว่าที่แชมป์แหลมพรหมเทพ
โอ้ย ไหนแรกยังไม่เจอเลย
อืมโอ้ยเอาทั้งสายขอใบเดียวน่ะ
โอ้โหข้ออะไรไปทำไม่ได้
ขอที่หนึ่งใบสุดท้ายอ่ะ เกียรติและศักดิ์ศรีมาอยู่ตรงนั้นด้วยของ
คนมันจำแม่นนะ
อืมจำแม่น ถ้วยสามร้อยยอดถ้วย กุยบุรียังไม่รู้เลยว่าใครได้จำไม่ได้แต่ โขงที่ผ่านกี่ปีก็ ที่สองแหลมพรหมเทพ กินห่วงตัวแรกคนจำแม่น นะครับ ครับปีหน้ากง DK บางบอนก็จะไปบินกงโขงหกตัว ห่วงเบอร์สองควบสาม นะครับ
โอ้ยตัวห้า
หมดยังเหลือกี่เข่ง พวกนี้พวกพวกทำเงินนะครับ
คนทำเงินนั้น
พวกทำเงินทำทอง
ว่าก็ไม่ได้นะอินเตอร์ผมว่ามันก็ธรรมดานะใครเล่นใครอะไรพวกนี้ นะนะ ใครเล่นใครอะไร
แล้วพวกนี้เดี๋ยวจะปล่อยไงปล่อยรวม
ก็เดี๋ยวปล่อยตอนปล่อยทยอยปล่อยเหมือนกัน
อืม
แป๊บเดียวปล่อยแป๊บเดียวเราผมตัวไหนพุ่งกับไปแล้ว
ก็ดีให้มันหัดฉีก
ก็ปล่อยห้าสิบ ปล่อยพุ่งมันก็ไปไม่ไป
อืม ครับ
หน่อย
เหลืออีกเข่งเดียวเดี๋ยวก็จะหมดชุด ชุดตัวเล่นแล้วเดี๋ยวจะปล่อยรวมนะครับกรงใหญ่ครับตอนนี้ก็จะเริ่มทยอยปล่อยนะครับ เดี๋ยวชั้นอันสุดท้ายบอกเลยจะ slow motion ให้สมาชิกเขาดูหน่อย
ฮะ
เหลือไว้ชั้นหนึ่ง ตอนนี้ให้น้ำให้อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเริ่มปล่อยแล้ว ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวเงินของเสี่ยคงแล้ว ช่วงนี้สามป้ายหลัง เดี๋ยวมีทีเด็ดให้ดู เอาปล่อยได้เลยปล่อยธรรมดาได้เลย ครับที่นกไปตอนนี้คือทิศเหนือนะครับ ที่กล้องจับอยู่ตอนนี้คือทิศเหนือ อ่าชุดสอง ค่อยๆปล่อยใจเย็นๆโขงบอกใจเย็นๆ ครับชุด DK บางบอน หมดไหม ชุดนี้ก้อนใหญ่นะ เหลืออีกสองเหลือชั้นเดียว
ชั้นเดียวหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วเหลือชั้นเดียว
เหลือชั้นเดียว
ว่าไอ้พวกไปไก่ไม่ได้ขายเลย ไอ้พวกไก่ไม่ไม่เอาไง ก็ให้ ไม่เกียดทะเลาะเกียดมีปัญหาไง ทีแรกผมไม่ไปกินข้าว อ๋อนั่นไง ก็ใช่ไงก็ต้อง ใช่ใช่
ครับวันนี้มาซ้อมนกเสียโขงนั่งมา นั่งมาไม่เสียค่าน้ำมันแล้วยังจะมาเลี้ยงข้าวอีกไหม พักนี้พักนี้เหยียบงูงูก็ไม่กัดมั้งโขงเนี่ย
สบาย
เหยียบหัวพอดี อะไรเป็นเงินไปหมดตอนนี้ นะครับ แล้วสาม
อ๋อ
อีกสามจุด
สาม
คงจะ
อย่างสามอย่าง
มีอะไรดีๆให้เห็นนะครับเสียโขง
ข้าวถั่วเลย ครับ อืม
สวัสดีครับท่านสมาชิกวิเลอร์พิเจน
ร้อนเลย
วันนี้วันพฤหัสที่สิบแปด สิงหาคมสองห้าหกห้านะครับ วันนี้นกคุณเสียก็ติดรถมากับโขง เอส เค นะครับ เอานกมาซ้อมที่คลองช่อง ตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่โขง
เดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน
ตอนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที นะครับ อาศัยบารมีเกาะ
คุยกัน นี่จากข้างล่าง
วันนี้อาศัยบารมีเกาะ
ข้างล่างก่อนเดี๋ยว
เกาะน้องโขงมานะครับ
กำลังหาพวกอยู่พอดีเลย
เกาะแชมป์เก่ามาด้วยวันนี้
พวกมาตรงนี้
นะครับ แต่จุดมุ่งหมายจุดมุ่งหมายแตกต่างกัน โขงนี่เขารักษาแชมป์เก่าใช่ไหม
ครับ
ของพี่นางเอาแค่ขอติดก็พอ ขอติดอันดับก็พอ
เห็นเสื้อตัวละแสนยัง
ไหน
เสื้อตัวละแสนนี่ไง
ถามจริง
เนี่ยตัวนี้แสนหนึ่ง เสื้อตัวละแสนไง
เท่าไหร่วะ
เสื้อ วี ไอ พี ไงซื้อเป็นตัว
อ๋อ
วี ไอ พี ชุดหนึ่งเสื้อตัวละแสนไง
เขาแจกเหรอ
ผมพูดอย่างนี้งงกันเป็นแถวเสื้อตัวละแสน
เออ
เฮ้ยแต่ผ้ามันดีผ้ามันดีจริงพี่นัน
ต้องดีต้องทำดีเลย
ดีดี
ไม่ดีก็แย่
เนี่ยไปให้แสนแสนหนึ่ง
นะครับ ไอ้ของบอกเสื้อตัวนี้ซื้อมาราคามาอธิบายหน่อยดิอธิ
แสน แสนเสื้อเสื้อเสื้อตัวละแสน
เสื้อตัวนี้ราคาหนึ่งแสนอธิบายดิทำไมถึงแสน
ฮะ วี ไอ พี
เป็นเสื้ออของ สมาชิกที่ซื้อห่วง วี ไอ พี เขาจะ แถมให้หนึ่งตัวนะครับเท่ากับเสื้อตัวนี้ราคาตัวละแสน
ที่ใส่ วี ไอ พี ที่อยากได้เสื้อตัวนี้เนี่ยก็เลยใส่อ่า
เหรอ ถ้าเงินไม่เอาเหรอ แล้ว วี ไอ พี กินมาเท่าไหร่แล้วเนี่ยคุ้มทุนยัง
อ๋อได้ได้มาเจ็ดหมื่นกว่าบาทยัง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 ขาดตามทุนอีกแสนกว่าบาท ได้แบ่งได้แบ่งมาไม่ได้กินเลยได้แบ่งได้แบ่ง
ฮะ แบ่งมาเจ็ดหมื่นกว่าบาท
ครับเจ็ดหมื่นสี่
โอ้โห เจ็ดหมื่นกว่าบาทนี่ก็เกือบเจ็ด
แต่ถ้าถ้าเล่นแบ่งผมว่าเล่นดีนะแม่งแบบ มีตัวแรกแล้วมีตัวแบ่งไงมันมันมีเงินทอนเข้ามาเล่นได้เรื่อยๆ
เออ เออเออตัวแรกไม่ต้องให้เยอะ
ถ้า วี ไอ พี มันเล่นมีตัวแบ่งก็ก็ใส่ต่อนะ
ครับ ตอนนี้ก็มาซ้อมตรงนี้ระยะทางเอ่อเท่าไหร่ที่
เฮ้ย
ที่เคยมาซ้อมตรงนี้เท่าไหร่วะเนี่ย
หกสิบหกหกสิบสี่
เออหกสิบสี่หกสิบห้าประมาณนั้นหกสี่กิโลนะครับ
โอ้ยน้ำท่วมเต็มรถเลยเว้ยบิ๊ก เฮ้ย
วันนี้ซ้อมบ่ายพรุ่งนี้ซ้อมเช้าสลับกันไปนะครับ นกก็อาจจะมึนๆงงๆหน่อยมันจะเอาไงกับกูเนี่ย นกมันจะงงหน่อยนะ เดี๋ยวเช้าเดี๋ยวบ่ายเอาให้แน่นอน
ร้อนร้อนร้อน
อืมแต่วันนี้ร้อนร้อนจริงๆครับ
ร้อนจริงร้อนจริงไล่เหงื่อ ก็เดี๋ยวไล่น้ำดีๆก่อนเดี๋ยวเนาะ
ก็จะให้สมาชิกได้ชมวิวทิวทัศน์ก่อนนะครับ ก็มี มาซ้อมด้วยกันก็มีรถอีกคันหนึ่งนะครับ ชื่อกบ อินเตอร์กบนะครับ มาซ้อมมาเจอกันตรงนี้นะครับ นี่มันลมตะวันออกนี่หว่าโขง
ตะวันออกเฉียงใต้
เออ วันนี้เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
ไม่เป็นไรหรอกเจียขึ้น
คิดเท่าไหร่วะ
ครับตอนนี้ก็ในเข่งนี่อะไร วี ไอ พี หรือ ไอ ซี ยู
ไอซีอยู่
มีทั้ง ไอ ซี ยู มีทั้ง วี ไอ พี ส่วนในในรถนี่ก็เป็น นกทั่วไปหลายๆกรงมารวมๆกันนะครับ เดี๋ยวปีหน้าจะฝากโขงเขาหกตัวคุยกันแล้วเมื่อกี้ หกตัว ฝากมือมือเซียนเลี้ยงอ่ะ ไม่ได้ถ้วยยินดีคืนเงินใช่ไหม
ครับนะ
อย่างนั้นหรือเปล่า <laughs> เออ โขงร้องหาเลย
ยังยังหาใบแรกไม่เจอเลย
เออเรามันสามป้ายหลังก็สามป้ายหลังดิจะไปเอาเขาให้คนอื่นเขาแบ่งๆเขาไปบ้าง ให้พวกเด็กๆเข้าไปบ้าง เรานกผู้ใหญ่
หาใบแรกไม่เจอ
เอาสามป้ายหลัง พูดถึงหมายหมายถึงโขงนะครับ
ยังหาใบแรกอยู่
อืม ส่วน DK.0BANG0BON นี่ก็หวังแค่ติดเฉยๆ ติดที่ไม่อยากจะติดเลย นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ชมนกออกจากรถนะครับ
ให้ฉันไม่น้อยหมดก่อน